จุ๊บแจงวิมลพันธ์หลังจากจบความรัก ยี่สิบเอ็ด ปี ดารารุ่นใหญ่ที่โด่งดังจากบทบาทในละครบุพเพสันนิวาสออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ได้ฟังกันค่ะว่าเราจับได้ว่าสามีนอกใจเพราะอะไร อดีตแฟนบอกว่าจะไปดู location ถ่ายที่เขาใหญ่ ถ้าดูเสร็จแล้วเขาจะกลับมา เขาก็ส่งข้อความมาบอกเราว่ากำลังขึ้นรถ และเดี๋ยวก็จะถ้าถึงที่หมายจะส่งข้อความบอก ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่เราเนี่ยรับรางวัลบุพเพสันนิวาสนักแสดงสมทบหญิง คนรอบข้างเราเต็มเลย พอเวลาผ่านไปถึงบ่ายสามแล้วทำไมอดีตแฟนถึงยังไม่โทรมา เราก็เลยโทรไป ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้จนเกือบจะเที่ยงคืน เราเลยพูดกับแม่ว่าคนหายไปเกือบจะยี่สิบชั่วโมงเนี่ยไปแจ้งความเถอะ หลังจากที่เตรียมตัวจะออกจากบ้านก็มีข้อความส่งมาบอกว่าพี่ขอไม่กลับบ้าน สองถึงสาม วันนะ พี่มีเรื่องเครียดเกี่ยวกับงาน พี่ขอทบทวนอะไรบางอย่าง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องตามหา ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องร้องไห้ กลับมาพี่จะบอกทุกอย่าง และจำไว้ว่าพี่เป็นห่วงเรามาก นี่คือข้อความเดียวที่ได้ และคนที่รอ สี่ถึงห้า มันก็แบบว่าเริ่มสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น เราทำอะไรผิดหรือมีปัญหาเรื่องงาน งานนี้เจ้าตัวเองเนี่ยก็ร้องไห้ เรียกได้ว่าหลังจากนั้นเองนะคะ เจ้าตัวก็เลือกตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับความรักในครั้งนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานของเราได้นำมาฝากนั่นเอง หากใครที่จะรับฟังหรือรับชมเพิ่มเติมนั้นนะคะ สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์เลยค่ะ